ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็จะมาพบกับ channel อ้ำออม channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออมก็ไม่อยู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ โอเคค่ะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเมมเราเต็มเนาะไปดูอันดับที่ ห้า กันเลยค่ะ อันดับที่ ห้า นะคะก็เป็นนี่เลย นี่ค่ะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะไซส์ medium ค่ะ หรือ medium จะใหญ่กว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียกว่าใช้มินิแล้วกัน มินิมินิมินินะคะ อันดับที่ห้านะคะ อันดับที่สองเอ้ยไม่ใช่ อันดับที่สี่ค่ะก็จะเป็นปังปอนมายเมโลดี้นะคะนี่ slow ด้วยนะคะ อันดับที่สามนะคะก็จะเป็นเหมือนกันค่ะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ไซส์ medium หรือไซส์ใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเรียกว่าไซส์ใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันดับที่สองนะคะก็คือนี่เลยค่ะ เป็นอะไรเป็นขนมปังย่างหรือเปล่าเราเรียกอย่างนี้ นี่นะคะ สีชมพูหวานแหววเปลวปรือมากเลยค่ะ คืออันนี้เราเปิดกล่องมาแล้วมันมีรอยนี้ด้วยไงนะคะ ก็คืออันนี้แหละค่ะ เราไปวางด้วยด้วยกันนะคะ เรา แล้วเนี่ยมันวางคว่ำมาอย่างเงี้ยค่ะ ชึบตรงไปๆเลยค่ะมันวางอย่างนี้ พอไปมามันนานแล้วไงมันก็ร้อนด้วยนะคะ สีมันลอกค่ะนี่ สีมันลอกใส่ สโลว์ด้วยนะคะ ส่วนอันดับที่หนึ่งคือของแท้นะคะ เป็นนี่เลยค่ะนกแก้วคิบุนะคะ ตรงนี้ก็เยอะด้วยค่ะแล้วกลิ่นก็หอมด้วยนะ คือเรามีของแท้แค่ อันไอสองอันนะคะ ก็คือ ขาไก่อีลิก็มี คือมันแลแล้วด้วย นะคะ เราไม่ชอบเพราะมันมีตำหนิเยอะมาก นี่ค่ะแต่ตรงแค่เป็นตำหนิตรงคอค่ะ แล้วก็ตกแต่ง นี่คือลายเส้นนะคะ เขียนว่าคิปู K W I B R U นะคะ คิปุรุ คิปรุคิบุนะคะ หอมมากสโลมาก โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ channel อ้ามออ channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ก็คลิปเราก็อาจจะไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะทำเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกันนะ บ๊ายบายค่ะ